ความเงียบคือพลังที่แท้จริง Anthony Hopkins ได้เคยกล่าวไว้ ประโยคสั้นๆ แต่ทรงพลังนี้ทำให้เราต้องฉุกคิดว่าทำไมคนที่พูดน้อยถึงมักจะประสบความสำเร็จมากกว่า และวันนี้เราจะมาเจาะลึกเบื้องหลังความสำเร็จนี้กัน พร้อมแล้วหรือยังที่จะค้นพบพลังแห่งความเงียบที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณ โลกยุคโซเชียลมีเดียทุกคนต่างแย่งกันเปล่งเสียง แย่งกันประกาศความสำเร็จของตัวเอง กลัวว่าถ้าไม่พูดหรือไม่โพสต์ ก็จะไม่มีใครเห็นคุณค่า แต่ในความเป็นจริงการพูดมากเกินไปอาจเป็นดาบสองคม ที่ทำลายโอกาสความสำเร็จของคุณได้ ลองนึกภาพเมล็ดพันธุ์สองเมล็ด เมล็ดแรกคุยโวโอ้อวด ว่าตัวเองจะเติบโตเป็นต้นไม้ใหญ่ ส่วนเมล็ดที่สองเงียบสงบ มุ่งมั่นใช้พลังทั้งหมดไปกับการหยั่งรากลงดิน สุดท้ายเมล็ดไหนจะเติบโตเป็นต้นไม้ที่แข็งแรงมากกว่ากัน คำตอบคือเมล็ดที่สอง เพราะมันไม่เสียพลังงานไปกับการคุยโวโอ้อวด แต่มุ่งเน้นไปที่การลงมือทำ หลักการเดียวกันนี้สามารถปรับใช้ได้กับชีวิตของคนเรา การที่เราเอาแต่พูดถึงเป้าหมาย บอกคนอื่นไปทั่วว่าเราจะทำอะไร สมองของเราจะหลอกตัวเองว่าเราทำสำเร็จไปแล้ว ส่งผลให้ความมุ่งมั่นลดลง และสุดท้ายก็ไม่ได้ลงมือทำจริงจัง มีงานวิจัยสนับสนุนว่า คนที่เก็บเป้าหมายไว้เป็นความลับ มีแนวโน้มที่จะประสบความสำเร็จมากกว่าคนที่ประกาศเป้าหมายให้คนอื่นรู้ เพราะการได้รับคำชมก่อนที่จะลงมือทำ จะทำให้เรารู้สึกพึงพอใจ และขาดแรงจูงใจที่จะลงมือทำต่อเนื่องได้ ลองคิดดูว่า เคยไหมที่คุณตั้งเป้าหมายว่าจะออกกำลังกาย หรือตั้งใจจะเรียนภาษาใหม่ๆ แต่พอประกาศออกไป ได้คำชมจากคนรอบข้างมา กลับทำให้ไฟมอดลง สุดท้ายก็ไม่ได้ทำตามที่ตั้งใจไว้ พอทำไม่สำเร็จก็เสียใจเข้าไปอีก ดังนั้นการเก็บเป้าหมายไว้เป็นความลับ จึงเป็นเหมือนการปกป้องความมุ่งมั่นของเราให้คงอยู่ต่อไปจนกว่าจะบรรลุเป้าหมายจริงๆ สิ่งนี้เป็นเหมือนกับเมล็ดพันธุ์ที่สอง ที่เงียบๆเพื่อหยั่งรากลึกลงดิน และเตรียมความพร้อมสำหรับออกดอกออกผลที่งดงามได้ นอกจากนี้การพูดน้อยยังช่วยให้เรามีเวลาคิด และไตร่ตรองสิ่งต่างๆ ได้อย่างรอบคอบ ทำให้เรามองเห็นโอกาส และแก้ไขปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพ คนที่พูดน้อยมักเป็นผู้ฟังที่ดี พวกเขาจะตั้งใจฟัง และสังเกตสิ่งรอบตัวอย่างละเอียด ทำให้เข้าใจสถานการณ์ได้อย่างถ่องแท้ และเมื่อถึงเวลาที่ต้องพูด พวกเขาก็จะพูดอย่างตรงประเด็นและมีน้ำหนัก เพราะคำพูดทุกคำล้วนผ่านการคิดไตร่ตรองมาอย่างดีแล้ว การพูดน้อยไม่ได้หมายความว่าขาดความมั่นใจ หรือไม่กล้าแสดงความคิดเห็น แต่เป็นการเลือกที่จะใช้พลังงานไปกับการลงมือทำมากกว่าการพูดแต่ปาก คนที่พูดน้อยมักจะลงมือทำมากกว่าพูด และผลลัพธ์จากการกระทำนั้น ย่อมเสียงดังกว่าคำพูดเสมอ ดังนั้นการรู้จักเงียบ จึงเป็นเหมือนพลังพิเศษที่ช่วยให้เราสงบสติอารมณ์ และมองเห็นเส้นทางสู่ความสำเร็จได้ชัดเจนยิ่งขึ้น ความเงียบช่วยให้เราเชื่อมต่อกับตัวเอง เข้าใจความต้องการที่แท้จริง และค้นพบศักยภาพที่ซ่อนอยู่ในตัวเรา ลองนึกถึงผู้นำที่ยิ่งใหญ่ในประวัติศาสตร์ หลายคนเป็นคนที่พูดน้อยแต่ลงมือทำมาก พวกเขาไม่จำเป็นต้องโอ้อวดความสามารถ หรือประกาศความสำเร็จให้ใครต่อใครรู้ แต่ผลงานของพวกเขา คือเครื่องพิสูจน์ความสามารถได้เป็นอย่างดี และผู้นำที่พูดมากแต่ไม่มีผลงาน ก็จะถูกจดจำอีกแบบหนึ่ง บทเรียนเหล่านี้เราสามารถนำมาปรับใช้กับตัวได้ เช่นเดียวกับ Anthony Hopkins นักแสดงระดับตำนาน ที่ไม่เคยอวดอ้างความเก่ง แต่ผลงานการแสดงของเขาได้รับการยอมรับจากทั่วโลก เขาเป็นตัวอย่างของคนที่ใช้ความเงียบ เป็นพลังขับเคลื่อนสู่ความสำเร็จ การเป็นคนพูดน้อย ไม่ได้หมายความว่าต้องเก็บตัวเงียบอยู่คนเดียวหรือไม่เข้าสังคม แต่หมายถึงการรู้จักใช้คำพูดอย่างเหมาะสม พูดในสิ่งที่จำเป็นและฟังมากกว่าพูด การฟังนั้นช่วยให้เราเรียนรู้จากผู้อื่นได้ และเปิดรับมุมมองใหม่ๆ เข้าใจโลกได้มากขึ้น หลายคนเข้าใจผิดว่าความเงียบหมายถึงการไม่พูดหรือไม่แสดงออกเลย ซึ่งเป็นความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนอย่างมาก ความเงียบที่แท้จริงไม่ใช่การปิดกั้นตัวเองจากโลกภายนอก แต่เป็นการสร้างพื้นที่ความสงบของโลกในจิตใจของคุณ เพื่อให้เราได้ยินเสียงของตัวเองอย่างชัดเจน เพราะโลกข้างนอกนั้นเต็มไปด้วยข้อมูลข่าวสารมากมายที่ไม่เกี่ยวกับเรา การหยุดพักเพื่อฟังเสียงภายในจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมาก มันช่วยให้เราทบทวนสิ่งที่ผ่านมา ได้เรียนรู้จากความผิดพลาด และวางแผนสำหรับอนาคตได้อย่างดี และเป็นเป้าหมายของเราจริงๆ ไม่ใช่เป้าหมายของคนอื่น หลายคนชอบเอาเป้าหมายคนอื่นมาเป็นเป้าหมายตัวเอง แล้วลึกๆไม่ได้อยากได้มันจริงๆ สุดท้ายจะเสียเวลาไปเปล่าๆกับการฟังเสียงคนอื่นมากเกินไป ลองนึกภาพดูว่าถ้าเราปล่อยให้ความคิดฟุ้งซ่าน ความกังวลและเสียงวิพากษ์วิจารณ์จากภายนอก เข้ามารบกวนจิตใจเราตลอดเวลา เราจะมีสมาธิในการทำงานหรือสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆได้อย่างไร ความเงียบจึงเปรียบเสมือนปุ่มรีเซ็ตที่ช่วยให้เราจัดระเบียบความคิด และกลับมาโฟกัสกับสิ่งที่สำคัญได้อีกครั้ง คนที่ประสบความสำเร็จส่วนใหญ่มักเป็นคนที่รู้จักใช้ความเงียบให้เป็นประโยชน์ พวกเขาไม่ปล่อยให้เสียงรอบข้างมาบดบังเป้าหมายของตัวเอง พวกเขามีความมั่นใจในตัวเอง และเชื่อมั่นในเส้นทางที่ตัวเองเลือก แม้ว่าคนอื่นจะไม่เห็นด้วยก็ตาม และเขาก็ไม่อยากเสียเวลาอธิบายด้วย ดังนั้นจงอย่ากลัวที่จะเดินไปในเส้นทางที่แตกต่าง จงอย่ากลัวที่จะเงียบและจงเชื่อมั่นในศักยภาพของตัวเอง ความเงียบยังช่วยให้เรามีมุมมองที่กว้างไกลขึ้น มองเห็นโอกาสที่คนอื่นมองข้ามไป และอาจเห็นไอเดียดีๆที่เปลี่ยนชีวิตได้ เพราะในความเงียบเราสามารถเชื่อมต่อกับสัญชาตญาณหรือการหยั่งรู้ และปลดปล่อยความคิดสร้างสรรค์ได้อย่างเต็มที่ คนที่พูดน้อยมักเป็นนักคิด นักสังเกตและนักวิเคราะห์ พวกเขาจะใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการศึกษา การค้นคว้าและการพัฒนาตัวเองอย่างเงียบๆ และเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม พวกเขาก็จะแสดงศักยภาพออกมาอย่างน่าทึ่งได้ และสร้างความประหลาดใจให้กับคนรอบข้าง กว่าคนรอบข้างจะรู้ตัวก็คือตอนที่ความสำเร็จของเขา มันส่งเสียงดังเกินไปแล้ว การฝึกฝนอยู่กับความเงียบจึงเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุด เพราะมันจะช่วยให้เราเติบโตทั้งในด้านความคิดและจิตใจ นำพาเราไปสู่ความสำเร็จที่ยั่งยืนและมั่นคง ดังนั้นหากคุณต้องการประสบความสำเร็จ จงฝึกฝนการเป็นผู้ฟังที่ดี เรียนรู้ที่จะเงียบและใช้ความเงียบนั้น กลั่นกรองว่าสิ่งใดเป็นประโยชน์กับคุณ และนำมาปรับใช้กับตัวเองอย่างเหมาะสมได้ ความเงียบไม่ใช่ความว่างเปล่า เพราะในความเงียบนั้นเราจะได้ยินเสียงของตัวเอง ได้เข้าใจความต้องการที่แท้จริง และค้นพบเส้นทางที่ใช่สำหรับชีวิตของเรา ดังนั้นอย่ากลัวที่จะเงียบ อย่ากลัวที่จะแตกต่าง เพราะในโลกที่เต็มไปด้วยเสียงรบกวน ความเงียบคือสิ่งที่ทรงคุณค่าที่สุด เคยมีคำกล่าวหนึ่งที่น่าสนใจว่า พวกคุณหัวเราะผมเพราะเห็นว่าผมนั้นแตกต่าง แล้วผมก็หัวเราะพวกคุณเพราะพวกคุณนั้นช่างเหมือนกันไปหมด และตอนนี้ถึงเวลาสรุปท้ายวิดีโอแล้ว ข้อ 1 อย่าป่าวประกาศเป้าหมายของคุณให้คนอื่นรู้มากเกินไป แต่ให้คุณลงมือทำอย่างเงียบๆ แล้วปล่อยให้ผลลัพธ์เป็นตัวพูดแทน ข้อ 2 ฝึกฝนการเป็นผู้ฟังที่ดี การฟังคือการเรียนรู้อย่างหนึ่ง ที่ทรงพลังและมีประสิทธิภาพมาก ข้อ 3 ใช้เวลาอยู่กับตัวเองในความเงียบเพื่อทบทวนสิ่งต่างๆ ข้อสุดท้ายอย่ากลัวที่จะแตกต่าง ความเงียบไม่ใช่จุดอ่อน แต่เป็นพลังที่ซ่อนอยู่เพื่อรอให้คุณค้นพบ สำหรับคุณผู้ฟังแล้วคิดว่าความเงียบสำคัญกับความสำเร็จอย่างไร ลองแชร์ความคิดเห็นที่ใต้คอมเมนต์ด้านล่างได้เลย สุดท้ายนี้ ผมขอให้พลังแห่งความเงียบนำพาความสำเร็จมาสู่ชีวิตคุณผู้ฟัง และทำให้วันนี้เป็นวันที่ดีที่สุดของคุณผู้ฟังยิ่งยิ่งขึ้นไป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และกดติดตามช่อง สรุปสั้น สวัสดีครับ